หิว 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 หิวข้าว หิวข้าว เอากินคำใหญ่ๆ โลดพี่น้อง เฟรนช์ฟรายกรอบๆ แซ่บๆ หอมๆ วันนี้ทำงานครึ่งวันพี่น้อง วันศุกร์นะคะ วันนี้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปทานข้าว อันนี้แม่นฮ้านอาหารเฟรนช์พี่น้อง อยู่ฮ้าน Centre commercial Créteil เนาะจ้ะ เป็นศูนย์การค้าใหญ่ใกล้บ้านไอดาพี่น้องนะคะ เอามาเลือกกันก่อนว่าเฮาจะเอาหยังแหน่ เฮาก็จะเอา มีของหวาน มีน้ำนะจ๊ะ มีเครื่องดื่มเนาะ อันนี้จะเป็นไวน์ แล้วก็เครื่องดื่มนานาชนิด เฮาอยากได้แบบใดเฮาก็จับใส่ถาดเฮา แล้วเฮาก็สิไปจ่ายอยู่แคชนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูด้านอันนาสลัดกัน สลัดเฮาก็สามารถผสมตามที่เฮามักว่าเฮาสิเอาอันน่ะแม่นหยังใส่ไปรวมกันเป็นสลัดรวมนะจ๊ะ ชอบแบบไหนยังไงเฮาก็จัดไปตามใจชอบพี่น้อง ลืมไม่ได้ก็คือขนมปังเนาะ บาเก็ตพี่น้อง อันนี้แบบนี้แซ่บๆ พี่น้อง หอมเม็ดงาดำนะพี่น้องนะ นะคะ นี่อันนี้บรรดาสลัดที่ว่าเพิ่นจัดไว้แล้ว สำหรับผู้ที่ว่าแบบไม่ค่อยมีเวลา มาฮอดจับปุ๊บไปกินโลด ถ้าเฮามีเวลาเฮาก็จัดส่วนประกอบเอง อันนี้ก็จะเป็นชีสเนาะ ฟรอมาจ แล้วก็ทีนี้เฮาก็จะไปเบิ่งด้านขนม ว่าเฮาอยากได้ขนมหยังแหน่ ก็แน่นอนเพิ่นก็สิแอดเข้าไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะ มันก็มีราคาของมันติดไว้เรียบร้อยพี่น้อง ไผอยากได้หลายก็เอาหลาย ไผอยากได้น้อยก็เอาน้อย จ่ายตามราคา ที่แบบว่าเฮากินน้อยจ่ายน้อย กินหลายจ่ายหลาย <laughs> บ่แม่นแบบเป็นบุฟเฟ่ต์เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือจ่ายตามชิ้นส่วนที่เราเลือกมา น้ำเย็นๆ แล้วก็มีช็อกโกแลตมูสเนาะจ้ะ สำหรับเรื่องอาหารเนาะ เฮาก็จะเลือกเป็นอาหาร บ่ว่าจะเป็นไก่ เป็นสเต็ก เป็นหลายอย่างปะปนกัน แล้วก็บรรดาพวกผักหรือว่าเครื่องเคียงข้าง เฮาก็ไปเลือกเอาตามใจมัก เพราะว่าอันสามารถเอาได้แบบ อันนี้แบบตามใจชอบเลยนะพี่น้องนะ ส่วนดาวันนี้เอาสเต็กพี่น้อง วันนี้คนเยอะเยอะพี่น้อง เดี๋ยวดาก็ถ่ายต้องระวังบ่ให้มันเห็นหน้าคนที่แบบว่าเพิ่นอยู่ข้างโต๊ะของเฮาเนาะจ้ะ นี่เฮาก็กินไปถ่ายไป คนเขาก็มองดาอยู่นั่นแหละว่า โอ้ย ถ่ายแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวา เทิงกินเทิงถ่าย สิเว้าว่าอันน่ะแบบใดเนาะนี่เนาะ นั่นล่ะ เสร็จแล้วเฮาก็จะไปดูศูนย์การค้า อยู่นี่มันมีกันทั้งหมด 200 กว่าร้านเด้อพี่น้อง วันนี้สิไปฮ้าน Primark พี่น้อง อันนี้เป็นฮ้านที่แบบว่าเป็นฮ้านขาย มีเสื้อผ้า แล้วก็มีของ gift shop มีหลายอย่างหลายแนวอยู่ในฮ้านตัวนี้ ราคาถูกพี่น้อง ราคาถูกนี่ ส่วนหลายเพิ่นสิเว้าว่าเป็นฮ้านของพวกแขก แขกขาว แขกดำ แขกอิหยังเพิ่นก็ว่ากันไป ไม่จริงเลยค่ะพี่น้อง แขกใดก็เข้าได้ แขกไอดานี่ก็เข้าได้ <laughs> เห็นไหมคะ มันมีแฟชั่นที่แบบว่าดูดีมีสไตล์ แล้วก็ราคาถูกนะคะ นี่ แล้วแต่ว่าเฮาสิแบบว่าซื้อมาแล้วก็เอามาใส่ ปรับปรุงใส่ว่าแบบใดกับอะไรยังไงแบบนี้เนาะจ้ะ นี่ร้านนี้นะคะ Primark มันเป็นร้านของอังกฤษเนาะจ้ะ แบบ H&M หั้นมันแม่นฮ้านของสวีเดนเนาะ อันนี้มันแม่นของอังกฤษจ้ะ ทีนี้มันจะมีกันอยู่ตามศูนย์การค้าต่างๆ เฮาก็จะไปเลือก เดี๋ยวจะไปดูโซน ใกล้สิคริสต์มาสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะถึงคริสต์มาสแล้ว ก็ต้องเตรียมชุดกันไว้แล้วเนาะ แล้วก็เครื่องประกอบทั้งหลาย ว่าเฮาสิแต่งชุดแบบใดวันคริสต์มาสวันปีใหม่ ต้องเตรียมไว้ก่อน เพราะว่าถ้าใกล้สิฮอดมื้อแล้ว บางทีสินค้าก็ขาดตลาดเด้พี่น้อง ถ้าเฮาคิดว่า โอ้ ไว้ใกล้ๆ แล้วค่อยซื้อ บ่เด้ ลางเทื่อมันก็บ่มีนะจ๊ะ นี่ อันนี้เสื้อนี่ก็ฮิตกันเลยเนาะช่วงปีใหม่ แล้วก็อากาศตอนนี้เริ่มหนาว แล้วก็ใส่กันได้ ไปทำงานก็ใส่กันได้พี่น้อง ใส่เท่ๆ ช่วงคริสต์มาส อันนี้ก็เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งช่วงคริสต์มาสปีใหม่ในต่างแดนนะคะ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีจ้า